สวัสดีจ้า สวัสดีทุกคนจ้ามื้อนี้มาพบมาพ้อกับนางไก่คือเก่าเด้อจ้ามื้อนี้ไก่พามากิน ขนมเส้น ขนมเส้นน้ำยากระเทิน <laughs> คือเก่า เบิ่งพุ่นน่ะพี่น้องใส่ตีนไก่น้ำยาปลานิลเด้อจ้า หนึ่งถาด <laughs> ไก่เอาพริกป่นใส่ก่อน เพิ่มความเผ็ด เพราะว่าไก่ก็สิเฮ็ดบ่เผ็ดปานใดไก่สิเฮ็ดไปให้ลูกพร้อม โอ้ มาจ้ามาแซ่บๆนำกัน น้ำยาปลานิล อันนี้ก็สิเป็นผักแล้วจ้ะพี่น้องไก่ก็สิมีผักดองพร้อม ผักกาดดอง กะหล่ำ อันนี้สิแม่นอันคือสิแม่นอันตั้งโอ ตั้งโอต้นใหญ่ๆเนี่ยตั้งโอฝรั่งบ่ ผักลงไป ผักดองนี่เข้ากันคัก กับขนมเส้น โอ้ กิน สิกินเหลือบ่น้อนี่น้อ <laughs> มาจ้ามาแซ่บๆนำกัน หืม ซดน้ำก่อน มีลูกโดดพร้อม อืม พากันได้หยังกินกันเนาะจ้า ใกล้กินแล้วใกล้ก็ติเข้าไปในเมืองพี่น้องไปร้านไทย อยากกินตำบักหุ่งบักหุ่งหมดแล้ว ของเพิ่งมาหมู่บ้านนี่จ้ะก็เลยสิไปเข้าไปมื้อนี้ กินขนมเส้น <coughs> ใส่น้ำยาหลายๆมันได้สดแซ่บจ้ะ ไก่ก็สิเข้าไปในเมืองใกล้ๆนี่ล่ะมื้อนี้ ไอ้พอลีน่าเลิกโรงเรียนบ่ายสองต้องกลับมาให้ทันอันนี้สิบเอ็ดโมงฟ้าวกินฟ้าวไป <laughs> เพราะว่าอืม ขับรถไปก็เมืองใกล้ๆนี่ก็ครึ่งชั่วโมงไปกลับก็ชั่วโมงหนึ่ง มาทันทับเขาพอดี ก็บ่พ้นมือคือเก่าถ้ากินตีนไก่ อืม อืม มื้ออื่นเพิ่นเรียนพิเศษเพิ่นจั่งสิได้เลิก สี่โมง ไปรับได้บ่เกินสี่โมงครึ่ง นำลูกโดดก่อน พุ่นน่ะกระจาย แต่มักมากได้ผักดอง ต้มจืดก็แซ่บ อืม น้ำลูกโดดทั้งลูกโดดทั้งพริกป่น สูบ กืดกืดแล้ว <laughs> ไปทางใดก็ขาดบ่ได้แม่นขนมเส้น กับบักหุ่งไปเที่ยวนี่ต้องเอาไปพร้อมพกพาไปพร้อม จั่งซี้ล่ะกินแนวแท้แท้ มันหั้งแซ่บ อืม อืม <laughs> ลวกห่อหนึ่งพู้นเดะพี่น้อง มื้อแลงก็สิซ้ำอีกพู้นเดะ ต้องปั่นผ้าอบผ้า เสียงเครื่องทึ่งๆๆๆอยู่ บ่อบบ่ได้มันบ่มีหม้องตากพี่น้องตาก มันก็ตากบ่หวาดบ่ไหวผ้าหลาย หน้านี้ มีแต่ซักแล้วก็อบ ตากก็ตากซุมเฉพาะที่แบบว่า อบบ่ได้ แซ่บแซ่บ <laughs> มาเด้อ แต่กี้อั่น ไก่มาอยู่ใหม่ใหม่เนาะพี่น้องเว้าเรื่องอบผ้าไก่บ่รู้ว่า ผ้าบางอันมันอบบ่ได้ สามีซื้ออั่นเสื้อกันหนาวให้ ข้างในมันเบิดเป็นเขาเอิ้นอุ่นเนาะเป็นขนแกะ ไก่ก็ซักแล้ว อั่นเพราะว่าหยังแต่กี้เลี้ยงลูกน้อยบัดนี้ก็สิได้ซักน่ะ ลูกอั่น ลูกน้อยเนาะมันเอีย <laughs> นมใส่ หาบ่ซักก็คาว เป็นคราบนม ซักแล้วบัดนี้เอาไปอบ พี่น้องเอ้ย เอาออกมา ยังน้อยน้อยหนึ่งเฮ็ดขอหลอแขแหล่อยู่ใส่ก็บ่ได้ แต่ว่าแพงเสียดายบัดนี้ฮอดบ่ปากเท่าทุกมื้อนี้แหล้วบ่บอก ผัวซื้อให้วันเกิด อักมิซิลี ลักเอาไปทิ้ง เลาก็บ่รู้ดอกแนวเลาซื้อให้แล้วเลาก็บ่ได้จื่อได้ถามนะเลาบ่ได้สนใจ <laughs> ไก่ก็บ่ได้บอกเท่าทุกมื้อนี้เดะ ลักเอาใส่ถุงไปทิ้ง ถึงขลอแขแหล่แหมมันใส่บ่ได้เลย เลาก็บ่บอกเดะว่าซักบ่ได้ไก่ก็แนว ผ้าบ้านเรามันก็ซักได้หมดเนาะไก่ก็ซักโลดแหล้ว บัดเอาออกมาเหลือขอหลอแขแหล่อยู่ ผ้าบางอันมันก็อบบ่ได้เนาะจ้ะมันก็อบด้วยความร้อนบ่ได้ อือขอโทษ โดยเฉพาะพวกผ้าขนแกะพวกผ้าเสื้อกันนงกันหนาว ที่เขาเฮ็ดจากขนแกะน่ะจ้ะ ไว้ถุงท่งถุงเท้ามันน่ะถ้าสมมุติเอาไปอบนี่เหลือมาเท่ากำปั้นนี่ใส่บ่ได้อีกเดะ เสียไปเลย ถ้าว่าเสื้อ อั่น พวกเฮ็ดจากขนแกะเขาบ่ค่อยซักกัน ถ้าซักก็ ซักมือบ่ใส่แฟ้บ <laughs> แต่อยากหัว แต่ว่าอยู่นี่มันดีอยู่พี่น้องเพราะว่ามันบ่มีเหี่ย มันบ่ร้อน เหี่ยออกคือบ้านเราคันมันพันนี่โอ๊ย เหม็นแล้ว <coughs> อยู่นี่บัดบ่มีเหี่ย มื้อนี้เข้าไปในเมืองก็สิแวะไปหาลูกชายนำเลาเข้างานบ่ายสาม แวะไปเล่นนำ เอาขนมเส้นไปให้ ของมักน่ะกินได้เป็นเป็นได้พี่น้องถาดพู้นเดะน่ะ ผัก ต้องบ้านเราแหล้วผักหลายหลาย กระสาย ข่าตะไคร้ใบบักกูดกระชาย <coughs> ปลาร้าไก่เอามาจากเมืองไทยเด้พริกฮงพริกแห้งมันนั่นไก่ขนมาจากเมืองไทย ปลาร้านี่ไก่อัดใส่ขวดเป็นตัวมาเลยพี่น้อง ถ้าได้หลายๆโลเราก็เอามาต้ม เอาตัวมันมาต้ม แล้วก็ซื้อ น้ำปลาร้าขวดอยู่นี่ผสม กินได้จนฮอด พุ่นเด้อปี จนกว่าสิกลับห้างเจ้าก็บ่หมด ไปยามใดจั่งซี้ก็สิเอามานำ พริกป่งพริกป่นมื้อน่ะ อยู่นี่มันแพง แล้วพริกก็บ่เผ็ด ขัวมาแต่บ้านเราเนี่ยสะใจ คนอร์รสดี ผงชูรสกาแฟ คอฟฟี่เมต ขนมาจากเมืองไทยหมด ในกระเป๋านี่บ่มีเสื้อผ้า มีแต่ของกิน ยาสีฟันฮอดสบู่พู้นเด้อพี่น้อง <laughs> ห่างแค่ลูกชายไก่สั่ง ทาโร่เทื่อละเป็น ห้าสิบหกสิบห่อ ในกระเป๋ามีแต่ของกินเพราะว่าเสื้อผ้า บ่ขนไปบ่ขนมาเพราะว่าเสื้อผ้าอยู่นี่เอาไปใส่พู้นก็ ใส่บ่ได้ไปพู้นก็ไปซื้อเอา แล้วไก่ก็มีเสื้อผ้าอยู่บ้านอยู่เมืองไทยอยู่แล้วแต่ไปพู้นก็ไปใส่ โอ๊ย ขอโทษ ไปพู้นก็ไปใส่อยู่เมืองไทยมาพี้ก็มาใส่อยู่นี่ ของอยู่นี่ซื้ออยู่นี่ไก่ก็ไว้นี่ไก่ก็บ่ไปใส่เมืองไทยยามเวลาไก่ไปเมืองไทยไก่ก็ ไปใส่อยู่เมืองไทยไปซื้อใส่อยู่เมืองไทย ใส่ง่ายๆ เพราะว่าหยังเมืองไทยเขามันร้อน ซื้อเสื้อมาก็ล่องก็แล่งเผื่อใส่ <laughs> ปั่นผู้เฒ่า ส่งขาสั้น อืม อืมหมดแล้วพี่น้อง คลิปนี้ก็ยาวแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะจ้าแล้วไก่ก็ขอขอบคุณทุกกำลังใจที่แวะเวียนเข้ามาชมที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ไก่ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนเด้อจ้าบ๊ายบายจ้าขอบคุณค่ะ